สวัสดีครับผม จากกุ๊กลูกอีสานครับพี่น้องครับนะผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็พามาเบิ่งมันสำปะหลังตัวนี้นะครับผม เป็นมันอายุ 2 เดือนนะครับผม 2 เดือนนี่ผมเอามาให้เบิ่ง พามาเบิ่งนะครับผม เพราะว่านี่ผมมาให้ปุ๋ยรอบที่ 2 นะครับผม ตอนแรกเลยตัวนี้ก็ปลูกแบบบ่ได้รองพื้นนะครับผม บ่ได้รองพื้น เป็นมันก้านแดง 7281 ประมาณนี้เนาะนะครับผม ก็ปลูกบ่ได้รองพื้น พื้นที่ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ ตอนนี้ผมก็เนาะ ได้เฮ็ดตามๆ กันเลย ที่ผมได้บอกไว้ว่า ผมท้อ ผมทดลองแปลงระบบลดต้นทุนน่ะ ผมก็เลยเริ่มเฮ็ดแบบเดียวกันเลย คือเริ่มปลูกนี่บ่มีรองพื้นนะครับผม ขอให้ต้นได้เกิดก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมให้ปุ๋ยรอบแรกเนี่ย ไปช่วงประมาณเดือน อายุเขาน่ะ เดือนหนึ่งกับอีกประมาณ 20 มื้อ เดือนหนึ่งกับอีก 20 มื้อ เพราะว่าแปลงนี่อยู่ไกลจากบ้านที่ผมอยู่นะครับผม เป็นอยู่คนละอำเภอเนาะ แบบตรงนี้เป็นบ้านของแฟนนะครับผม เป็นพื้นที่บ้านของแฟนนะ ผมมาปลูกมันไว้ ที่จริงก็ปลูกอ้อยไว้แล้ว แต่ว่านี่มันเป็นแถวนี้เขาปลูกอ้อยกันเบิดเลย มีผมเนี่ยโดดมาเฮ็ดมันนะครับ ก็นี่แหละ เฮ็ดพื้นที่เฮ็ดแค่ 5 ไร่ นอกนั้นมันก็เป็นอ้อยนะครับผม ตัวนี้ก็เนาะ มาเว้าเรื่องว่าให้ปุ๋ยทางใบแบบไปรอบเดือนหนึ่งกับอีก 20 มื้อ ให้ไปประมาณ ผมให้ไปหว่างวันที่ 3 วันที่ 2 ผมพ่นทางใบรอบแรกนะครับผม วันที่ 2 ที่ผ่านมา มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ 12 10 มื้อนะครับผม 10 มื้อ ตอนนั้นนี่มันนี่แทบสิบ่เห็นเลยพี่น้อง ตอนนี้เห็นใบขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกัน มื้อนี้ผมมาให้ปุ๋ยแล้วผมก็เลยมานั่งอัดวิดีโอจักหน่อย เอา เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็บรรยายไปนำกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็เนาะ พอผมให้ปุ๋ยไปรอบแรกแล้วก็เอาหญ้าลงพร้อมนะครับผม เอาหญ้าลงพร้อมนี่ ฮอยหญ้าเริ่มลง แล้วทีนี้มันเริ่มโดดขึ้นมานะครับผม ปุ๋ยรอบแรกที่ผมได้ให้ไปนี่ ทางใบนะครับผม เป็นปุ๋ยทางใบ เป็นสูตรของผมเอง ไร่ละ 15 บาทนะครับผม ส่วนการพ่นมันตอนนี้อายุส่ำเนี่ย แล้วใบต้นส่ำเนี่ย บ่เปลืองปุ๋ยนะครับผม สำหรับการวิธีพ่นของผมเนี่ย ให้ปุ๋ยได้ไร่กว่าเลย ไอ้เป้หนึ่งเนี่ย ผมสามารถให้ได้ไร่กว่า ไร่กว่าๆ เกือบ 2 ไร่เลย ถ้าให้แบบผมนะครับผม แต่ละคนบ่คือกัน วิธีบ่คือกันนะครับผม ผมสิป้อนทีละต้น มันอาจสิเพิ่มความเหนื่อยของเฮามาจักหน่อยอยู่นะครับผม ความเหนื่อยของเฮาเนี่ยมันสิเพิ่มมาจักหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นผลดี คือมันลดทุนเฮาได้ แต่ว่าเพิ่มความเมื่อยมาหน่อยหนึ่ง ปกติเฮาสิย่างสาดไปเลย แต่ว่าอันนี้ผม ก็แบบต้นน่ะ ป้อนเป็นทีละต้นเลย มันก็สิประหยัดปุ๋ยเฮาพร้อม ลดต้นทุนเฮาพร้อม แล้วมาเจอกับสูตรปุ๋ยของผมที่งบประมาณแค่เป้ละ 15 บาทนะพี่น้อง แค่ปุ๋ยแค่ขวด 15 บาทเนี่ยนะครับผม สามารถใช้ได้ไร่กว่าเลยนะครับผม พื้นที่ 5 ไร่ พี่น้องก็คิดว่าสิได้ใช้ไปเท่าใด พื้นที่ 5 ไร่ก็แค่ใช้ไปแค่ 75 บาทต่อครั้งนี่ เนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้ไป 75 บาทแม่นบ่ ถ้าประมาณนั้นนะครับผม แม่นบ่พี่น้อง นะครับผมก็ 75 บาท รอบนี้ผมมาให้อีกแล้ว เพิ่มเป็น 75 บาทแล้ว รอบที่ 2 อายุ 2 เดือนเนี่ย 2 เดือนกับอีก 2 มื้อ 3 มื้อเนี่ยนะครับผม ผมให้ไป ตอนเนี้ยเป็น 150 บาทนะครับผม 150 บาท พี่น้อง ปุ๋ย 150 บาท พื้นที่ 5 ไร่พี่น้อง นะครับผม มันก็สวยงามอยู่เด้นะครับผม ผมเชื่อได้เลยว่ามาติดตามอีกเทื่อนึงนี่ มันสิงามขึ้นมากว่าเก่า พี่น้องเบิ่งใบ ความเงาของใบนะครับผม ใบเริ่มกางใหญ่เปเนี่ย ใบเปๆ ใหญ่ๆ นะครับผม มันก็บ่งบอกถึงมันสำปะหลังที่มันสมบูรณ์นะครับเนาะ เอา โอเค ผมก็ว่าเพียงแค่ 2 เดือน แล้วงบประมาณไป 150 บาทพี่น้องนะครับผม 2 เดือน 150 บาท เพราะว่าแปลงนี้ผมอาจสิบ่ได้ฉีดดุ บ่ได้ให้ปุ๋ยทางใบดุ แต่ว่าก็ต้องเน้นๆ ละเอียดละเอียดจักหน่อย เพราะว่ามันอยู่ไกล มันโดนๆ เทื่อสิได้มา โดนๆ เทื่อสิได้มาเฮ็ดเอานะครับผม ก็ประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่ง ผมสิมีคลิปที่ผมมาฉีดปุ๋ยอาทิตย์ที่แล้ว แล้วผมก็อัดไว้ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ให้เบิ่งเปรียบเทียบอยู่ในคลิปนี้นำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ เนี่ยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จากกุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม